โดน ปลากำ นี่มาแล้วปลาหมานตัวแรกของเรา นี่ดูทุกเช้านะครับผมแต่วันนี้พลาดพอไม่ออกมาน็อกเลยฮะ นี่มาสาย ขึ้นทางเรือ นี่ แต้มที่สอง มัน เรือต่อฮะ โดน แต่ยังไม่เห็นปลานิลเนี่ย ใสสวยครับได้อยู่ นี่ ตะเพียน มัน <laughs> มาช้าแต่ก็ได้ยินนะ อ่ะลุยกันต่อครับ แอบอยู่มุม แอบอยู่มุมเฉย
ขนาดเปลี่ยนยางอ่อนแล้ว
มันหลบอยู่ในพุ่มต้นพวกปลาใหญ่ครับ เรามาสายมันเราต้องเล่นสูตรนี้แหละ นี่ใสสวย นี่แอบอยู่ในพุ่มเห็นแต่ปาก มัน ตะเพียน เข้าปากได้ไหม โดนโดน โดนหันหน้าเข้าครับ สักเนื้อพอดีเลย นี่ฮะใสสวยนะ ชุบ มัน มาช้าแต่ก็หมานอยู่นะ เก็บตกเขาครับ <laughs> ตะเพียน น็อก โอ้ยไม่ใช่ตะเพียนปลาตะโกกหรือเปล่า นี่ เรียกปลากระตะโกกหรือกระมัง เจ้า เก็บเล็กผสมน้อยหรือกันต่อครับ ปะงาบปะงาบดำๆตั้งนาน นึกว่าไม่ใช่ปลา โอ้โห แอบอยู่ใต้น้ำดำๆครับ ผมก็ว่าอะไรปะงาบปะงาบ โอ้โห ปลาพรม ปลาพรมตัวเบ้อเริ่มเลย เห็นแต่ปากปะงาบปะงาบ เคยได้ทีนึงแล้วโพสถาม เขาเรียกปลาพรมหัวเหม็นเหรอ ดูไซส์ โอ้ สวยเลย ลาบ แก้วครับมันมา เห็นแต่งาบงาบอยู่ลึกๆเลย คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและคนโลกสวย ผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำแก่เด็ก ส่วนคนโลกสวยควรกดออกจากวิดีโอนี้ เพราะนี่คือวิถีของการหาปลา ต้อม ฟิชออน นี่ไหมตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนไหม โอ้วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ว ขัดไซส์เนี่ยใหญ่กว่าเพื่อนเลยตัวนี้ <laughs> ใหญ่กว่าเพื่อนแต่ก็ยังเป็นปลาเกลือ ขัดไซส์ก่อน มีแต่ปลาเกลือไง ได้อยู่ ตัวนี้ นี่จ้องตั้งนานนะฮะ ปลามันงอม แต่ไม่ถึงกับน็อกนะฮะ นี่ ได้อยู่นะไซส์นี้ อ่ะเล็กใหญ่นับหนึ่งครับ มันมาแจ๋ว ตัวนี้แล้วกัน เหมือนจะไซส์โอเคกับเพื่อนนะ อ่ะวิ่งวิ่ง ตัวเล็กๆก็วิ่งแรงแรง ไซส์ปลาเกลือนะแต่ว่าก็คัดเอา นี่นะครับ ไซส์ประมาณนี้เยอะครับ แล้วมาส่องกลางคืนยิ่งเยอะเนี่ย นี่ ปลาเกลือปลาเกลือ โอ้ย นี่ประมาณนี้นะครับ แจ๋ว <laughs> ดูกันต่อครับ เล็กใหญ่นับหนึ่งครับ ได้ไหมนะ โอ้ย บอกว่าไม่โดน ไปโดนอยู่เว้ย ตัวนิดเดียว ใช้ยางนิ่มๆนะครับยางกัด24 25นะครับ ยิงใกล้ๆยางนิ่มๆยิงแม่นกว่านะครับลูกไม่สะบัด เกาะอะไรแล้วนะอย่าบอกว่าปลาหลุดไปแล้ว เก็บปลาเกลือครับ โหเย็นนี้ถ้ามาส่องนี่มันเลยนะครับผมไซส์นี้ ปลาเกลือนะ เก็บเล็กผสมน้อยไป นี่ นี่นะครับ มันมาเล็กใหญ่นับหนึ่งฮะ เก็บปลาให้น้องคัลเลอร์ครับ แจ๋ว โดน น็อก อุ้ยตัวนั้นมีไซส์ พกมาพอดีเลย อุ้ยยังอยู่เยอะเลยครับ ปลาไม่ตกใจยังอยู่ ยังลอยเข้ามาเรื่อยๆนี่ฮะใสสวย คัลเลอร์ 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 เรียกคัลเลอร์นะ ปลาไม่ตกใจนะนี่ไซส์ประมาณนี้นะ ปลาเกลือ มาดูกันต่อครับ ตัวใหญ่กว่าเพื่อนหรือเปล่าตัวนี้ ซ้อนสองซ้อนสอง ซ้อนสอง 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 โดนแล้วหนึ่งอีกตัวไม่รู้โดนหรือเปล่า เหมือนมีข้างล่างตัวนึงเนี่ย นี่ โอ้ยได้ตัวเดียว มันจะซ้อนสองสักหน่อย ขัดใสขัดใส ใสสวยอยู่นะฮะตัวนี้ โอ้ยเดี๋ยว อะไรว่าจะถือไปตรงนู้นโอ้ยเกือบข้ามหลัง ใสสวยครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะมันๆครับเล็กใหญ่นิดหนึ่งครับ โดนโดนโดนวิ่งวิ่ง วิ่งปืดปืด โดนเฉยเว้ย ระวังถุงปลากัน ถือถุงปลาสับด้วยหนักมืออยู่ โอ้ยตัวนิดเดียวเอง เลื่อยเล็งตัวแล้วมันไปโดนอีกตัววะเนี่ย โอ้ยเล็ก มันก็เล็กเกิน <laughs> อะไรวะ อ๋อเราเห็นเป็นขาวๆตรงนี้นึกว่าตัวใหญ่ อุ้ยปนันวิ่งปานปลาใหญ่เอา ยิงแล้วก็ต้องเก็บฮะ ถ้าเป็นปลาหมอปลาหมอใหญ่ ปลานิลเล็ก แดดเดียวทอดกรอบเหมือนปลาสลิด อร่อยเหมือนกัน แจ๋ว ฉันมีปลานิลมาฝาก แต่ว่าหิวน้ำมากเลย ได้มา 4-5 ตัว นี่ผลงานของเรานะครับ ไปเดินมาเมื่อกี้ กับน้องคัลเลอร์ นี่เก็บเล็กผสมน้อยฮะ1 2 3 4 5ตัวนี้ตัวเล็ก ก็จะสับแล้วไปโดนอีกตัวครับเพราะว่าผมตัวที่ผมเล็งมันมีไซส์อยู่นะ นี่แป๊บเดียวครับ จึ๊บ ตัวนี้
ก็เลยบอก คนส่งข้อความหาตั้งแต่บ่ายโมง
5 6 แต้ม ก็ เดี๋ยว พักเบรกก่อนนะครับผมปลามันก็มีประมาณไซส์นี้ฮะยิงพอได้เป็นปลาเกลือปลาจานนะครับผมกับน้องคัลเลอร์ครับผมวันนี้อากาศครึ้มๆนะครับผมหลังจากที่ไปยิงปลาน็อกมานะครับผมอันนี้เป็นคลิปต่อจากไปยิงปลาน็อกมานะครับผมก็เลยแวบมาดูที่นี่ นี่เก็บไปแล้ว5-6 แต้มอ่ะเดี๋ยวพักเบรกลุยกันต่อครับไป อุ้ยแหต้องมาแล้วขยงเต็มเลย ไม่ได้นึกว่าปลานิล อันนี้นะปลาขยงทั้งนั้นเลยเต็มเลย โอ้โหแหเนาะ สับปลานิลนี่ก็ได้วะ เห็นปลานิลแล้ว โดน น็อก ลอยติดฝั่งอย่างนี้ก็น็อกสิครับ สวยๆอยู่นะเนี่ยตัวนี้ สวยๆอยู่ ดู สวยๆอยู่
อันนี้สวย
เก็บแต้มเก็บอีกแต้ม แต่ลอยอยู่นั่นไอ้นั่นเต็มเลยปลาขยงเต็มเลย
หวานแห
กลางคืนเนี้ย
ปากท่อเหรอ
หน้าเข้าดิฮะ
ปรากฏ
แถวนี้ทะลุนี่
น่าจะเข้าตอนเย็น
ปลานิลแล้วมันนั้นมาส่องเขานี่แต่ปลานิลส่องมาตอนเย็น
ฮะ
กินข้าวเสร็จค่อยมาส่องปลาอ๋อ นี่ปลากันเรื่อยแล้ว แก้ว ขยงเต็มเลย ลงซ้ำ
ชายหญิงชายหญิง
ขิงไงขิงไง
ไปซื้อปลามาแบบเป็นพวงเลยนะ เราไม่ใช่ปลาเพื่อน ว้ากินลูกมาด้วย
ตาเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับ รูปหล่อไหมสวัสดีครับ
โน่นโน่นพาลูกชายมาด้วย รอจังเลยสวัสดีค่ะ
มันลูกมันโตเร็วเนี่ย เก็บไว้ดิ
บอกเลยว่าส่องกลางคืนน่ะเด็ด
เหรอ
แต่ส่องคืนน่ะเด็ดจัด
ก็จะมากันอยู่
แต่ว่าเอาแหมาด้วยเพราะว่าตรงที่โล่งๆน่ะร้อยปากเต็มเลยกลางคืนน่ะ เอาปืนน้อยมาสับเลยตอนเย็น เนี่ย มีหน้า ไม่มีหนวดเลย
เอาเก็บเลย
โดนสักตัวไหม
ขึ้นยางแง่น่ะ
ยิงผ่าฝูงโดนสักตัวไหมเอาเฮ้ยโดนเฉยเลยอะไรวะ เว้ยโคตรฟุกเลย มันจะลอยป่ะ มันจะลอยป่ะ เว้ย โดนสักตัว ก็ตอนนี้มันถึงเวลาไปรับเด็กจากโรงเรียนแล้วนะครับผมผลงานก็ที่เห็นนะครับตอนนี้ผมได้ประมาณ 7-8 ตัวแล้วหลังจากมาเดินมากินน้ำเมื่อกี้จะเก็บได้อีกตัวนึงจะไซส์ประมาณนี้นะครับ พอได้ทอดอยู่เดี๋ยวให้น้องคัลเลอร์ อันนี้ของผลงานน้องคัลเลอร์ มันยิงบ่อนี้ได้1 2 3 4 5 6 7 ตัวโอ้คัลเลอร์ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
หูจะแตกแล้ว
ดูไซส์สวยตัวนึงเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ตัวครับผมนี่ของน้องคัลเลอร์ งานไม่ธรรมดา รอดแห้วอยู่
ดูตัวไซโบด้วยนะ
แล้วก็ไซโบตัวนึง นี่ของน้องที่ไปยิง ปลาน็อกด้วยกันตัวนี้ไซโลกว่าได้อยู่ฮะ ตัวนี้ มาถือว่าหมานแม่ไม่ด่าแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวขออนุญาตไปรับเด็กจากโรงเรียนกันนะครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
ไม่แห้วแล้ว
เอารถมาใส่ปลากลัวอาจารย์ลำพากลับไม่ไหว
เฮ้ยเนี่ย
พี่เอากลับไปแล้วรอบนึง
ทั้งหมดเลยเนี่ยเพราะว่าเอาแต่ปลานิลไปทอดก็ไม่ได้ให้น้องของเราค่อยเอาปลาเนี้ยเอาปลาไอ้
ไม่
ปากกาไปนั้นไปให้แม่ลาบเรามีหลายตัวอยู่7 ตัว
โอ้ยอยากกินปลาหนินทอง
โอ้ยค่อยมาส่องเอาใหม่ให้น้องเอา
พรุ่งนี้อีกแล้ว
เอาให้ตะวัน
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ของคัลเลอร์
ตะวัน
ฝนมาแล้วเนอะ
ตะวันเอาตัวนี้ไป
อันนั้นปลาโบ มาเดี๋ยวกลับจริงแล้วครับรอบนี้
ดูดูดูอุ้ยน้ำจนหมด
ไป